กลับเข้าสู่ช่วงของ Stop Loss ค่ะสำหรับคู่ชิงคู่แชมป์ในช่วงภาคเช้านี้ตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายนะคะคุณผู้ชมอยู่ในแดนลบอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะย่อกันไปถึงไหนๆนะคะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนค่ะ ไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนนะคะ ช่วงนี้พูดคุยค่ะกับทางด้านของคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะสำหรับการลงทุนในตลาดฟิวเจอร์เช้านี้ค่ะ คุณนิพนธ์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับตลาด TFEX เช้านี้นะคะ กลยุทธ์เป็นอย่างไรบ้างคะ
วันนี้ตลาดควรเทรดในช่วงที่แคบมากๆนะฮะ
ค่ะ
พร้อมกับ volume ตลาดก็ควรจะน้อยมากๆนะครับตลาดถ้ายังเป็นแนวโน้มที่จะขึ้นต่อได้อยู่นะครับ เพราะฉะนั้น TFEX เนี่ยก็จะเทรดค่อนข้างแคบนะฮะ กรอบที่เห็นก็คือแปดแปดสี่นะครับ แปดแปดสี่ แปดเจ็ดเจ็ดจุดห้านะครับ
ค่ะ
กว้างขึ้นไปอีกหน่อยก็คือไม่น่าจะเกินแปดแปดเจ็ด ไม่น่าจะเกิน แปดแปดเจ็ดจุดห้า นะครับข้างล่างก็ไม่น่าจะต่ำกว่า
ค่ะ
แปดแปดเจ็ดสี่นะครับ
ค่ะ
แสดงว่าเป็นสำหรับ trading นะครับก็เทรดแคบๆนะครับ ส่วนคนที่ run trend มานะครับตลาดให้แนวโน้มเป็นขึ้นอยู่นะฮะคน run trend มาตั้งแต่ต่ำกว่าแปดห้าศูนย์ยังถือต่อนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนเล่นรอบนะครับ short มาที่ แปดเก้าแปดจุดสาม นะครับ
ค่ะ
รอหาจังหวะปิด take profit ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราอยู่ในเราเราเล่นอะไรนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้า trading วันนี้ก็เทรดแคบๆนะครับ
ค่ะ ก็คือฝั่งฝั่ง short ยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ
ยังไม่มีตอนนี้ถามว่าฝั่ง short ได้เปรียบไหมคือในในระยะสั้นนะครับตรงนี้ยังได้เปรียบอยู่นะครับ
ค่ะ
ได้เปรียบไม่มากนะฮะเป็นเป็น trading จบในวันเลยนะฮะ
ค่ะ
เล่นได้ทั้งสองขาก็เรียกในนม sideway นะครับ
ค่ะ ยังคงเป็น
ระยะยาวฝั่ง long ได้เปรียบระยะระยะสั้นนะกลางๆสองสามวันเนี่ยฝั่ง short ยังได้เปรียบอยู่นะครับ
ค่ะ
ส่วนในระหว่างวันไม่มีใครได้เปรียบใครนะฮะ
ค่ะ ค่ะ คือกลยุทธ์ช่วงนี้ก็คือเทรดปริมาณ
เด้ง short ย่อ long นะฮะได้ในระหว่างวันนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เทรดสัญญาสั้นๆ
นะครับ
แล้วก็สามารถเล่นในช่วงจังหวะสั้นนะคะ
รอ รอเทรนฮะ
ค่ะ
รอเทรนวันศุกร์
ค่ะ
วันศุกร์จะเห็นเทรนเองว่าจะไปฝั่งไหนแล้วก็ตามไปฝั่งนั้นนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราตามคุณนิพนธ์ทุกๆเช้านะคะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอร่านะคะ รอเทรนด์วันศุกร์ค่ะ ก็ตอนนี้เรารอการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี กันอยู่นะคะ ซึ่งจะมีผลต่อตลาดทุนทั่วโลกรวมถึงตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในตลาดหุ้นตอนนี้ที่พลิกกลับมาบวกแล้วนะคะคุณผู้ชมคะ แล้วก็ยังคงต้องจับตาการประชุมเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยด้วย จะมีผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันแบบไหน ช่วงนี้พูดคุยสดๆในรายการกับเราคุณกวีชูกิจเกษมจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณกวีคะ ตอนนี้เรารอการประชุม
ครับผม
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะ
ใช่
ตลาดหุ้นก็แกว่งไซด์เวย์นะ
อือฮึ อือฮึ
คุณกวีมองยังไงคะ เพราะเห็นได้ข่าวว่าทางศูนย์วิจัยกสิกรไทยมองในฝั่งของการขึ้นดอกเบี้ย
ครับ ใช่นะครับ อันนี้ต้องบอกนิดนึงก่อนว่า ถ้าเราไปดู Bloomberg ที่ไปดู
ค่ะ
Fed Fund Future เนี่ย ความน่าจะเป็นของการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับเพราะง่ายๆก็คือคนส่วนใหญ่ก็จะมองว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราไปถามนักเศรษฐศาสตร์นะครับของทั่วโลก
ค่ะ
ว่าคิดยังไงกับเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาปรากฏว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่าขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าคุณถามนักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐศาสตร์ว่าเขาก็จะมองในเชิงของเศรษฐศาสตร์นะ
ค่ะ
<laughs> ก็จะบอกว่าขึ้นดอกเบี้ยแต่พวกนักลงทุนเองเนี่ยที่เขาลงทุนในตลาดเขาจะมีความรู้สึกว่าเขามีความคาดหวังว่าดอกเบี้ยจะไม่ขึ้นนะครับ
ค่ะ
แต่ที่เรามองว่าขึ้นเนี่ยสาเหตุหลักๆก็คือเราเราคิดว่าเศรษฐกิจของอเมริกาเนี่ยมันฟื้นตัวค่อนข้างชัดเจน
ค่ะ
โดยเฉพาะภาคแรงงานนะครับเราจะเห็นในเรื่องของการจ้างงานที่สูงขึ้นเราจะเห็นตำแหน่งว่างตำแหน่งของการตำแหน่งที่ว่างสำหรับการจ้างงานก็เพิ่มสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เหมือนกันการขอสวัสดิการคนว่างงานก็ลดลงต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามองในแง่ของตัวเลขพวกนี้ผมเชื่อว่าเฟดเองคงตัดสินใจที่จะขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งนี้ ถ้าหลายคนบอกว่าจะไปขึ้นธันวาความรู้สึกของผมนะผมมีความรู้สึกว่าจริงๆตลาดก็ขึ้นอย่างนั้นเหมือนกันว่าธันวามันเป็นเดือนวันหยุดนะครับการที่ไปทำอะไรช่วงนั้นเนี่ยเดี๋ยวคนก็ต้องมานั่งแบบฉันจะเที่ยวอ่ะฉันจะแบบหยุดพักร้อนนะฉันจะกลายเป็นว่าทุกคนก็หยุดไม่ได้เลยจนถึงเดือนธันวาคมเพราะว่าต้องไปรอผลประชุมเดือนธันวาคมซึ่งก็กลางเดือนธันวาเชียวนะซึ่งเวลานั้นมันก็อาจจะไม่เหมาะสมใช่ไหมในการที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยมองว่าถ้าสมมุติว่ามีการขึ้นดอกเบี้ยจริงๆที่จะเกิดขึ้นในในสัปดาห์นี้นะครับก็คือเรารู้วันคืนวันพฤหัสนะครับก็จะรู้เราว่าคืนวันคืนวันพฤหัสนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเรามองกันจริงๆเนี่ยเราน่าจะต้องขายทำกำไรก่อนที่จะรู้ผลของการขึ้นดอกเบี้ยจะประชุมวันที่สิบหกกับวันที่สิบเจ็ดจะรู้ผลวันที่สิบเจ็ดนะครับ ที่เรามองอย่างนั้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นผมก็เชื่อว่าหุ้นคงขึ้นแหละนะครับเพราะว่าหลายคนก็จะได้มีการเก็งกำไรกันในจุดนั้นแต่ถ้าเรามองถือว่า พอไม่ขึ้นดอกเบี้ยหุ้นขึ้นในพับหนึ่งถึงเวลาก็ต้องกังวลกันต่อว่าเอ๊ะแล้วการประชุมครั้งต่อไปจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นดอกเบี้ยอีกทั้งเศรษฐกิจโลกเองยังโดนกดดันในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนที่น่าจะยังคงออกมาไม่ดีอยู่ในช่วงระยะ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้ถึงแม้ว่าจะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมามันก็ยังไม่เห็นผลในช่วงระยะสั้นนี้พอไม่ขึ้นดอกเบี้ยผ่อนคลายไปชั่วคราว ตลาดหุ้น rebound สั้นๆอาจจะเห็นสัก หนึ่งพันสี่ร้อย หรือ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ จุด
ค่ะ
แล้วก็กลับมากังวลเรื่องเดิมๆใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราทำไมต้องรอผลประชุมด้วยช่วงเวลานี้ที่มีการเก็งกำไรกันขึ้นมาก่อนที่ประชุมประชุมออกเพราะผมเชื่อว่า
อืม
จะเริ่มมีการเก็งกำไรกันมากขึ้นว่าดอกเบี้ยไม่ขึ้นนะครับหุ้นอาจจะขึ้นไปแถวประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ก่อนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการขายทำกำไรอันนี้เป็นคำ recommend หรือเป็นคำแนะนำของเราเดิมก่อนหน้านี้เพราะว่าเห็นตลาดไม่ขึ้นไม่ขึ้นตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเราไปดูย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักไม่ถึงเดือนที่แล้วสามอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
เราก็จะพบว่าขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อย นะ
ค่ะ
ขึ้นมาจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นะ
อืม
อ่าตั้งแต่ หนึ่งพันสามร้อย จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย นี่ หนึ่งร้อย จุดแล้วนะ
ค่ะ
ในขณะว่าตลาดหุ้นเนี่ยก็ขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วมันถ้าขึ้นไปตรงระดับนี้ผมยังเชื่อเหมือนเดิมว่าเราน่า take profit ไปก่อน แต่นั้นมันเป็นการลงทุนระยะสั้นนะ
ค่ะ
ถ้ามองจริงๆ ถ้าเรามองการลงทุนระยะยาว เราก็ยังพบว่า เรายังเชื่อว่า หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุด หนึ่งพันห้าร้อย จุด ภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้ายังมีโอกาสได้อยู่ก็คือเทรนด์ระยะกลางผมคิดว่ายังมองดี เพราะว่า เรื่องของดอกเบี้ยหรือเรื่องอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นประเด็นกังวลเก่าๆ แต่สิ่งที่เรามีความคาดหวังใหม่ๆที่เกิดขึ้นก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยละคราวนี้เรากลับมาดูปัจจัยในประเทศ
ค่ะ ค่ะ
ที่น่าจะยัง support ตลาดหุ้นไทยได้อยู่ โดยเฉพาะช่วงปลายปีฝรั่ง activity จะน้อยนะครับในขณะที่ในประเทศ activity จะเริ่มเยอะขึ้น แอล ที เอฟ จะเริ่มเข้ามากองทุนจะเริ่มเข้ามาประสานกับเรื่องของการประมูลรถไฟฟ้ารถไฟฟ้าทางรถไฟทางคู่รถไฟฟ้าความเร็วสูง ซึ่งเข้าครม.เยอะแยะมากมาย กับช่วงปลายปีเราจะเห็นผล ของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลซึ่งตอนนี้ทำไปแล้วสองช่วง ก็คือช่วงกระตุ้นผู้มีรายได้น้อย กระตุ้น เอส เอ็ม อี ตอนนี้กำลังกระตุ้นกับบริษัทขนาดใหญ่ๆบ้างละนะครับมีการส่งเสริมกัน
ค่ะ
บี โอ ไอ ส่งเสริมภาคเอกชนให้มีการลงทุนมากขึ้น ผมว่าเรื่องราวเหล่านี้มันก็จะไปทำให้สะท้อนภาพในเศรษฐกิจในไตรมาสที่สี่เนี่ยให้ออกมาดี แล้วก็ช่วง high season ของท่องเที่ยวด้วยในช่วงเวลานั้นเพราะฉะนั้นช่วง หนึ่งสี่หกศูนย์ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยผมคิดว่าในช่วงประมาณสักปลายปีเนี่ยเราน่าจะได้เห็นคราวนี้กลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ถือแม้เราจะให้ take profit เนี่ยหลายท่านก็บอกวิไม่อยากจะ take เพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันไม่ขึ้นดอกเบี้ยมันจะ
ค่ะ มันจะวิ่ง
rebound ขึ้นไปเยอะนะมันจะหนึ่งสี่สองศูนย์ก็ยี่สิบจุดเชียวนะ
อ่าค่ะ ค่ะ
เอางี้แล้วกันถ้าเป็นไปได้ก่อนที่จะมีผลประชุมออกก็คือก่อนวันที่สิบเจ็ดกันยาเนี่ย
ค่ะ
เรา take profit ออกไปบางส่วนก็ได้ไหม
ค่ะ
นะครับเราออกไปบางส่วนก่อนนะบางคนที่มีต้นทุนต่ำๆนะครับเหลือไว้บางส่วนเอาไว้ลุ้น ถ้าสมมติว่าขึ้นดอกเบี้ยคุณยังขายส่วนนั้นทันอาจจะเหลือไว้สัก
ค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าไม่ทันก็คุณก็ต้อง
ถ้า
cut loss แต่ถ้ามันขึ้นไปต่อคุณก็ take profit หลังจากที่มีการไม่ขึ้นดอกเบี้ยก็ได้
ค่ะถ้าขึ้นดอกเบี้ยแล้วจะส่งผลต่อตลาดทุนทั่วโลกยังไง แล้วก็ตลาดบ้านเรา downside ที่จะมีการย่อตัวมันจะขนาดไหนคะ
ของของเราคงไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้ต่างประเทศไม่ไม่ได้เป็นประเด็นมากนักเพราะว่า
ค่ะ
ระดับการถือครองหุ้นของต่างประเทศเนี่ยเราจะแทบจะต่ำที่สุดในรอบ สิบห้า ปีอยู่แล้วนะครับต่ำกว่าต่ำไปพอๆกับตอนช่วงเกิดซับไพรม์ของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า downside risk ของตลาดหุ้นเนี่ยไม่มี new low แน่ๆผมมองจริงๆแค่ หนึ่งสามสามศูนย์ถึงหนึ่งสามห้าศูนย์เองด้วยซ้ำซึ่ง
อืม
downside จากนี้ก็ไม่เยอะมากแล้ว หนึ่งสามสามศูนย์ ถ้าลงมาจริงสมมติว่าหักหักดิบเลยนะขึ้นดอกเบี้ยเลยนะ ลงมาถึงตรงเลเวลนั้นผมคิดว่าเป็นเลเวลที่น่าซื้อ
ต้องซื้อ
ต้องซื้อ
ค่ะ
ไม่เชื่อว่าจะมี new low ในปีนี้ละผมเชื่อว่าผ่านไปแล้ว
ค่ะ
new ไอ้ low เดิมก็คือที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ตรงนั้นผมคิดว่า low นั้นผ่านไปแล้วนะฮะ
ค่ะ
ถามว่าซื้อหุ้นกลุ่มอะไรใช่ไหมมันน่ามีคำถามต่อไป
ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
อ่าสมมติถ้า
<laughs> หลายคนก็ รอจังหวะอยู่นะคะว่าอยากจะซื้อจะซื้อตัวไหน
ใช่
คือตอนนี้เรามีความคืบหน้าเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจภายในประเทศแล้ว
อ่า ใช่ครับครับ
ถ้าหากว่าให้คุณกวีช่วยคัดสรรเลือกเฟ้นหุ้นแต่ละกลุ่มมาให้นะคะ
อ่า ครับ
ก็ แนะนำให้กับคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยค่ะ
เอา เอาผลกระทบโดยตรงก่อนนะครับคนที่ได้ผลกระทบโดยตรงจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐแน่นอนหนีไม่พ้นในเรื่องของกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ ค่ะ
ซี เค ไอ ที ดี Stecon Unique ก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับผมคิดว่าไม่มีปัญหาไม่มีประเด็นแต่ว่าอยากจะให้ลงมามองรับเหมาขนาดเล็กขนาดกลางบ้างนะครับเช่นซีฟโก้ไพลอนนะครับเป็นผู้ทำเสาเจาะนะฮะซึ่งผมเชื่อว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
งานเสาเนี่ยมันเป็นงานแรกๆของทั้งอาคารสถานที่ทั้งเรื่องของ
ค่ะ
รถไฟฟ้าที่ต้องใช้เสาก่อนแล้ว margin ของเสาเนี่ยประมาณ ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างสูงเมื่อเทียบกับ margin ของ ไอ ที ดี ซี เค Stecon นั่น margin ก็ไม่ถึง สิบ นะครับแต่นี่ margin เขา
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี ก็สูงกว่าผมว่าอยากจะให้มองพวกซีฟโก้กับไพลอนอันนั้นคือที่ได้รับผลกระทบโดยตรงโดยตรงในแง่ของการกระตุ้นรากหญ้าบ้างกระตุ้นผู้มีรายได้น้อยบ้างนะครับก็จะเป็นพวก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ใช่ธนาคารเนี่ยพวก เค ที บี อะไรพวกนี้นะครับก็จะเป็นพวก สินไฟแนนซ์นะครับไฟแนนซ์ที่เป็น ผู้มีรายได้น้อยเช่น อีออน เค ที ซี หรือว่าจะเป็นในส่วนของค้าปลีกนะครับเกี่ยวข้องวัสดุก่อสร้างก็จะมี
ค่ะ
Home Pro
ค่ะ
Global นะครับเอารากหญ้าลงไปหน่อยก็คือเปิดสาขาต่างจังหวัดเยอะก็จะเป็น Global อ่ะก็จะเป็นก็จะเป็น
ค่ะ
Robin นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะได้ประโยชน์โดยจะว่าโดยตรงหรือว่าจะโดยอ้อมผมว่าน่าจะเป็นโดยอ้อมมากกว่าที่จะได้ประโยชน์เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐขึ้นมานะครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งซึ่งแต่ละตัวนี่คือดูแล้วในเชิงพื้นฐานมี upside ใช่ไหมคะ
ครับ มี upside ด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งตัว
ค่ะ
ซี พี เอ็น นะครับก็จะน่าน่าจะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐด้วยนะครับกลุ่มพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มที่ถ้าแบงก์ก็จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
เค ที บี นะครับกลุ่มพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เราคิดว่าน่าสะสม
ค่ะ
ยกเว้นหุ้นกลุ่มที่ผมไม่ได้พูดถึงก็เหมือนเดิมนะครับผมก็พูดไปตลอดว่ากลุ่มพลังงานเก็งกำไรยาก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเลือกที่จะไม่เก็งกำไรได้ก็อย่าเลือกแล้วก็เลือกเฉพาะตัวที่คือตอนนี้ปัจจัยภายนอกประเทศเนี่ยค่อนข้างสับสนแล้วก็ดูไม่ค่อยนิ่งเลือกตัวที่ได้ประโยชน์จากปัจจัยในประเทศตอนนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าเราจะไปหวังปัจจัยต่างประเทศเนี่ยคงยากและส่งออกเราก็แย่นะบาทอ่อนขนาดนี้ส่งออกยังแย่เลยจีนเองก็นำเข้าก็ต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะเห็นตัวเลขส่งออกของเราเยอะๆเนี่ยก็คงเป็นไปได้ยากเพราะฉะนั้นความหวังพึ่งเรื่องส่งออกก็ลำบากเพราะฉะนั้นผมว่าเรามาพึ่งปัจจัยในประเทศจะดีกว่านะครับ
ค่ะ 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 แล้ว top pick ที่อยากจะแนะนำขออนุญาตให้เปิดกราฟให้สักนิดนึงนะคะว่ามีตัวไหนบ้างคะที่ดูแล้ว
ครับผม
ในเชิงเทคนิคก็สวยในเชิงพื้นฐานก็มี upside นะคะ
อ่ะผมผมให้ดูผมให้ดูไพลอนนิดหนึ่งนะครับให้ดูไพลอนนิดหนึ่งใช่ครับคือสังเกตให้ดีว่าตัวไพลอนเองเนี่ยพยายามที่จะสร้างฐานขาขึ้นอยู่ตลอดนะครับไม่มีไม่มีสร้าง
ค่ะมาที่ไพลอนค่ะ
lower low เลยนะครับแล้วที่สำคัญที่ผ่านมาก็คือพยายามจะสร้าง
ค่ะ
higher high ตลอดนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการสะสมตัวอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะนี่กรุงไทยโทษทีนะครับ
ค่ะ
แต่จริงๆกรุงไทยเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมจะพูดถึงเหมือนกันนะครับที่น่าสนใจ
ค่ะ เวลาที่เราซื้อคือเรารอในช่วงจังหวะที่ตลาดหุ้น
มันแฮงซะแล้วอ่ะเดี๋ยวก็จะพูดเค
อาจจะมีการแพนิคอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ที บี ใช่ครับ พูดถึง เค ที บี ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับ เค ที บี เนี่ยเป็นตัวที่ที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐทั้งเมกะโปรเจกต์รวมถึงในเรื่องของผู้มีรายได้น้อยด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัว เค ที บี เนี่ยก็สร้างฐานขึ้นมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็พยายาม สร้างฐานอยู่ตรงช่วงแถวๆประมาณสิบแปดบาทอยู่นะครับ
ค่ะ
แนวรับจริงๆจะอยู่แถวประมาณ สิบเจ็ดจุด สิบเจ็ดจุดสี่ นะครับที่เป็นจุด Stop Loss สำหรับตัว เค ที บี นะครับถ้าสามารถทะลุผ่าน สิบแปดจุดห้า ได้ตอนนี้อยู่ที่ สิบแปดจุดสาม นะครับก็จะเป็นกลยุทธ์ของการ follow buy นะครับลงมาแถวประมาณ
ค่ะ
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์ก็คือต่ำกว่า สิบแปด ลงมาถึง สิบเจ็ดบาทห้าสิบ ตังค์เป็นช่วงของการสะสมหุ้น
ค่ะ
นะครับคิดว่าตัวนี้น่าจะมียังเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่สำหรับตัวธนาคารกรุงไทย
ค่ะเรื่องของการประชุม
นะครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี ถ้าเราเห็นความชัดเจนแล้วไม่ว่าจะทางขึ้นหรือไม่ขึ้นตลาดหุ้นมันจะมีความชัดเจนใช่ไหมช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นยังไงคะ
คือคือผมเชื่อว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยความชัดเจนมันจะมันจะชัดชัดนะครับว่า
ค่ะ
คือผมก็ยังคิดว่าเขาขึ้นนะครับเพราะว่าเขาจะส่งสัญญาณต่อไปว่าเอ๊ะจากนี้ไปเนี่ยเราปีนี้เราไม่ขึ้นละงั้นความชัดเจนก็จะชัดเจนมากขึ้นจีนชะลอตัวผมเชื่อว่าตลาดเองก็รับรู้ไปพอสมควรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงปลายปีเราก็จะมารับรู้เรื่องของปัจจัยในประเทศปัจจัยต่างประเทศก็คือจะเบาลงยิ่งช่วงปลายปีเนี่ยบอกตามตรงปัจจัยในประเทศจะจะเบามากคนไม่ค่อยอยากสร้างเรื่องเท่าไหร่ในช่วงปลายปีนะครับเป็นช่วงหยุดหยุดของเขานะครับอยากจะพักบอลร้อนบ้างปัจจัยในประเทศจะเป็นปัจจัยที่กระตุ้นนะครับภาพรวมของตลาดของของหุ้นในประเทศของดัชนีหุ้นในประเทศและที่สำคัญของเราก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ต่างประเทศเองจริงๆวันนี้จะมีอิทธิพลกับตลาดหุ้นไทยค่อนข้างน้อยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีแรงขายมาอย่างต่อเนื่องก็จริงแต่ว่าผมว่าเชื่อว่าแรงขายมันจะไม่มีแรงขายหนักๆออกมาเพราะว่าเขาออกไปหลายรอบแล้วล่ะนะครับจนสัดส่วนการถือครองหุ้นของต่างประเทศมันก็ลดลงมาในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นในในในช่วงในช่วงจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปีเนี่ยผมคิดว่าตลาดหุ้นยังมีทิศทางขาขึ้นระยะสั้นก็แค่ระมัดระวังเรื่องของเฟดขึ้นดอกเบี้ยแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ โดยเรามีอัพไซด์ด้านบนของปีนี้ที่เหลือเพียงแค่ไม่กี่เดือน
เรามองว่าหนึ่งสี่หกศูนย์
ค่ะ
นะครับหนึ่งสี่หกศูนย์ก็คือจากนี้อีกประมาณหนึ่งร้อยจุดนะครับ
ค่ะ
downside ที่เราคุยกันเมื่อกี้นี้ก็คือประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ
ค่ะ
ถ้าไม่คิดอะไรมากนะไม่กลัวการแกว่งตัวซึ่งการแกว่งตัวตรงนี้อาจจะได้ถึงห้าสิบจุดนะจากระดับปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่กังวลเรื่องการแกว่งตัว
ค่ะ
ถ้ารักที่จะถือลงทุน สามถึงหก เดือนถือได้นะครับถือได้ใครไม่มีหุ้นอยู่เลยรออาศัยจังหวะการย่อตัว
ค่ะ
หนึ่งสามสามศูนย์ หนึ่งสามห้าศูนย์ ในจังหวะซื้อ ใครมีอยู่กับต้นทุนต่ำเล่นเก็งกำไรอยากขายตรงนี้ก่อนก็ได้ส่วนหนึ่งหลังจากผลประกาศดอกเบี้ยเสร็จปุ๊บขายอีกส่วนหนึ่งแล้วมารอรับอีกรอบหนึ่งเพื่อจะลุ้นไปหนึ่งสี่หกศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าใครไม่คิดจะทำอะไรเลยก็ก็ถือต่อไป
ค่ะหุ้นที่ต้องหลีกเลี่ยงในช่วงที่เหลือสามเดือนนี้
นะครับ หุ้นที่ต้องหลีกเลี่ยง
กลุ่มไหนคะ
ผมก็ยังมองว่าเป็นหุ้นกลุ่มพลังงานนะความรู้สึกของผมนะ
ค่ะ
ผมผมมีความรู้สึกว่า เรายังไว้ใจในราคาน้ำมันมากไม่ได้ว่าจะขึ้นไปได้ไกล ที่สำคัญก็คือต้นปีหน้าเห็นมีข่าวว่าอิหร่านจะ ส่งออกน้ำมันมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สถานการณ์ของ
อืม
เศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะประเทศจีนเองก็ยังไม่นิ่ง เพราะฉะนั้นมันอาจจะกดดันในเรื่องของราคาน้ำมันต่อเนื่องเพราะฉะนั้นการ
ค่ะ
rebound ขึ้นมาก็อาจจะทำได้แค่เพียงระยะสั้นเพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าการเก็งกำไรกันในหุ้นกลุ่มพลังงานเนี่ยอาจจะเป็นเก็งกำไรอาจได้ไม่คุ้มเสีย คือมันอาจจะได้ gap น้อย
ค่ะ
คือมันอาจจะได้ gap เรื่องด้วย value ของตัวกลุ่มเนี่ยค่อนข้างถูก แต่พอมันขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันเดี๋ยวคุณ take profit ไม่ทันเวลามันลงมันลงแรงนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะเตือนก็จะเป็นเตือนในหุ้นในหุ้นกลุ่มนี้นะครับ
ค่ะนี่ค่ะเป็นการมองภาพการกำหนดกลยุทธ์ที่ยังคงมองว่ามีโอกาสที่จะขึ้นดอกเบี้ยในนัดนี้ในมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าย่อตัวลงมาเป็นจังหวะของการซื้อค่ะโดยมองว่าไม่น่าจะหลุดโลเดิมไม่น่าจะทำโลใหม่นะคะส่วนอัพไซด์ด้านบนปีนี้มองที่
ครับ ครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดนั่นเองค่ะแนะนำหุ้นกันไปหลากหลายกลุ่มแล้วโดยเฉพาะกลุ่มที่ได้รับผลดีจากนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศส่วนหุ้นกลุ่มที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยนะคะก็คือยังคงเป็นกลุ่มพลังงานค่ะเพราะว่าเรายังคงไว้ใจราคาค่ะพลังงานในต่างประเทศไม่ได้นั่นเองวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณค่ะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากๆเลยนะคะคุณกวีชูกิจเกษมค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมคะช่วงนี้พักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกับ Super Trader Thailand ซีซั่นสองค่ะ